ชาวราศีมังกรนะฮะดาวพุธย้ายนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนานะครับจนถึงวันที่สองมิถุนายนนะครับสองเดือนนะครับจะมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับบ้านนะฮะหรือว่าครอบครัวนะครับเรียกว่าดาวพุธนะครับที่ย้ายไปอยู่ตำแหน่งเรือนภพพันธุนะครับของคนราศีมังกรนะครับมันมีนัยยะเรื่องของโชคลาภนะครับแล้วก็เรื่องของความมั่นคงแล้วก็เรื่องของคนในครอบครัวครับช่วยเหลือนะฮะหรือว่าจะเป็นคนสนิทมากๆนะครับช่วยเหลือนะครับและนะครับยังมีเรื่องของความสบายใจนะครับถ้าสมมติว่ามีความเครียดวิตกกังวลนะฮะเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็จะมีความโล่งโปร่งสบายใจขึ้นนะฮะรวมถึงนะครับคำว่าโชคลาภนี้ที่นี่ครับมันจะเป็นโชคลาภบางทีอาจจะบางคนนะฮะแบบชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะโอเคอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเรานะครับบางคนก็นึกถึงที่เป็นบ้านหรือว่าอะไรก็ตามนะแต่ว่าอย่างน้อยครับจะให้รู้ว่ามันมีความสุขนะครับเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับรวมถึงคนในครอบครัวช่วยเหลือครับหรือว่าถ้าเดือดร้อนสิ่งใดอยู่ครับในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่คนในครอบครัวสามารถช่วยเหลือได้ครับเหตุผลนะครับประการหนึ่งนะครับคือดาวพุธนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนภพพันธุของคนราศีมังกรนะครับเขาได้องค์เกณฑ์นะครับเขาเรียกว่าอัมพุเกณฑ์นะครับมันเสมือนก็เป็นเกณฑ์หลักๆที่ถ้ามีดาวจันทร์นะครับดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์นะฮะอยู่ตำแหน่งเรือนภพพันธุนะครับของคนราศีมังกรนะฮะเป็นหลักเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ในราศีมังกรนะครับแล้วมีดาวพุธนะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะมันก็จะมีเหตุให้ดาวพุธมีพลังเป็นพิเศษนะครับและพลังของดาวพุธนะครับในตำแหน่งเรือนภพพันธุเนี่ยมันคือความเป็นเรียกว่ามีปึกแผ่นนะครับในมั่นคงในเรื่องของครอบครัวหรืออย่างหนึ่งอ่าบางคนครับนึกถึงว่าจะหาใครช่วยนะครับบางทีเออนึกถึงช่วงนี้ใครจะช่วยเหลือได้ครับหนึ่งคนในครอบครัวสองคนสนิทสนิทนะครับประหนึ่งครอบครัวนะฮะมันก็มีนัยยะด้วยว่าคำว่าครอบครัวบางที บางคนไม่มีใครเลยจริงๆนะครับแต่ว่ามีเพื่อนซีเพื่อนสนิทครับรู้ตื้นลึกหนาบางทุกอย่างนะครับบางทีรู้มากกว่าพี่น้องในท้องเดียวกันอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยฮะก็ประหนึ่งนะครับเพื่อนสนิทหรือว่าคนในครอบครัวฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้นะครับมีอะไรก็ปรึกษาคนในครอบครัวได้หรือว่าเพื่อนสนิทได้ข้อสองนะครับช่วงนี้ถ้าบางคนแบบชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะอาจจะมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของตัวเลขเกี่ยวข้องกับบ้านของเรานะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับในช่วงนี้ครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามครับก็เรียกว่ากลับมาครับหรือว่ามาคิด เรื่องหนักยากนะครับบางคนแบบมีปัญหาหนักๆนะครับไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาที่ไหนดีครับก็หาสถานที่ที่ถูกโฉลกเรานะครับในช่วงสองเดือนนี้ครับคือบ้านนะครับบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยของเรานะครับจะให้โชคให้ลาภแล้วก็ให้พลังงานพิเศษนะฮะรวมถึงครับในเรื่องนี้ครับในช่วงนี้ถ้าใครที่ มีปัญหาเรื่องครอบครัวอยู่นะครับก็ให้รู้ว่า เดี๋ยวจะมีเหตุให้ค่อยๆคลี่คลายนะครับหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ใครแบบทะเลาะกันอยู่ครับต่างคนต่างอยู่คนละมุมนะฮะก็เหมาะกับการ ง้อนะครับก็จะสำเร็จนะครับใครที่แบบแหมคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมานานนะครับโอเคใช้ช่วงจังหวะนะครับสามสิบมีนาซึ่งดาวย้ายแล้วนะครับจนถึงวันที่สองมิถุนาครับสองเดือนเต็มๆครับเป็นช่วงที่ดวงบ้านครอบครัวให้โชคให้ลาภให้พลังงานพิเศษนะครับหรือให้ความสำเร็จนะครับบางคนก็ให้แนวทางการแก้ปัญหานะครับคือมันจะมีอะไรที่ดีๆนะครับบางคนก็ บางตำราเขาบอกว่าเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะครับให้ความคุ้มครองให้โชคให้ลาภอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอพรนะครับถ้ามีอะไรก็ตามขอพร คนในบ้านกันเลยนะฮะคุณพ่อคุณแม่กันเลยครับหรือว่าเป็นหิ้งพระที่บ้านก็ได้นะครับใครที่แบบมี พระนะครับเป็นหิ้งพระห้องพระนะครับในช่วงนี้ไม่รู้จะออกไปไหนจะไหว้พระที่ไหนดีครับข้างนอกก็ร้อนนะครับนี่ครับตอนนี้ครับคนราศีมังกรครับเน้นไหว้ขอพรนะครับที่บ้านก็ได้นะครับหรือถ้าจะมีการคุยธุรกิจนะฮะบางทีอาจจะมีเหตุอะไรที่แบบคุยแล้วต้องการ จะบอกว่าเป็นต่อก็ไม่ได้แต่ว่าต้องการบทสรุปครับที่เราก็ไม่เสียเปรียบนะครับก็เชิญนะครับมาเซ็นเอกสารที่บริเวณบ้านเราหรือบ้านเราก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับเรียกว่าบ้านช่วงนี้ให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จนะครับเอาตามสมควรเนาะแล้วก็ที่สำคัญครับบางคนก็อย่างที่บอกครับว่าถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามในช่วงนี้เกี่ยวกับครอบครัว ให้คุยให้ง้อช่วงนี้ครับจะประสบความสำเร็จครับจะกลับมาคืนดีกันได้นะฮะโอเคครับขอให้โชคดีความสุขครับในคนราศีมังกรดาวพุธย้ายรอบนี้ครับมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักอะไร แยกต่างหากครับวันนี้เอาเรื่องเด่นๆเรื่องนี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ